โอเคครับอาจารย์แบงค์ครับสวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้เจอกันอีกแล้วในงานหนังสือ
สวัสดีครับ ครับ
เป็นยังไงบ้างครับสามก๊กมีอะไรใหม่ไหม
วันนี้ปีนี้งานนี้มีเล่มนี้ครับอาจารย์เป๋งเปิดปัญญาสุมาอี้เล่มใหม่ล่าสุดเลยครับเป็นการเข้าถึงสัจธรรมจากทางด้านมืด
อืม
ถ้าใครชอบเข้าถึงสัจธรรมจากทางด้านอื่นนะที่ไม่ใช่ทางสว่างแนะนำเล่มนี้เลยฮะ
เอานี้ก่อนสุมาอี้คือตัวละครไหนฝ่ายไหนฝ่ายอะไรยังไง
สุมาอี้เนี่ยคือคู่ปรับกับขงเบ้งเลยถ้าขงเบ้งเนี่ยเปรียบเป็นตัวแทนของปัญญาทางด้านสว่างสุมาอี้ก็คือตัวแทนของปัญญาจากทางด้านมืด
จะเกิดเป็นยังคน ครับ ครับผม
ซึ่งปัญญาจากทางด้านสว่างกับทางด้านมืดเนี่ยโอ้โหเวลาสู้กันเนี่ยมันสนุกมากมันพอฟัดพอเหวี่ยงอะไรมันสนุกมากมันต้องมันเป็นคู่ที่คู่กัดกันเลยครับคู่ปรับกันเลย
เหมือนกับว่าสุมาอี้เกิดมาเพื่อทำให้ขงเบ้งเนี่ยได้ได้ต่อสู้ได้ชนะได้อะไรอย่างนี้ด้วยใช่ไหมครับ
อ่าใช่ครับ
ทีเนี้ยเรื่องหนังสือของอาจารย์เป๋งอะปกติเนี่ยจะนำเอาความรู้ที่ได้จากสามก๊กไปใช้แต่ว่าสุมาอี้เนี่ยเป็นด้านมืด
ด้านมืด
เราสามารถเอาไปใช้ได้อย่างไรบ้างครับ
เอาไปใช้ได้แต่ผมแนะนำว่าศึกษาไว้เพื่อให้เป็นเยี่ยงอย่างดีกว่าแต่ว่าอย่าเอาแบบอย่างเพื่อป้องกันเวลาที่เราเจอคนด้านมืดแบบเนี้ยเจอคนแบบสุมาอี้เงี้ยเราจะได้รู้ว่าเราเออเราควรกระทำแบบไหนเราควรตัดสินใจอย่างไรกับเขาเวลาที่เราเจอคนด้านมืดมากๆเราจะได้มีวิธีรับมือครับ
ลองลองยกตัวอย่างพฤติกรรมโฉดๆของสุมาอี้ที่ทำกับขงเบ้งให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ
เอากับเอากับโจโฉเลยไหมฮะ
อ่าได้ครับเอาอย่าง
อ้าวอย่างสุมาอี้เนี่ยนะเขาเป็นลูกน้องของโจโฉนะเหมือนพนักงานบริษัทเนี่ย
ครับ อืม
พนักงานบริษัททำงานเนี่ยแล้วเขาใช้ทรัพยากรของบริษัทเนี่ยใช้ทรัพยากรของโจโฉเนี่ยเอาค่าน้ำมันรถเอาโทรศัพท์ขององค์กรเนี่ยไปโทรหาลูกค้าเพื่อสร้างกลุ่มลูกค้าเป็นของตัวเองแล้วพอลูกค้ามีลูกค้าในมือเป็นของตัวเองมากขึ้นสิ่งที่เขาทำคือเขาไปเปิดบริษัทใหม่แข่งกับโจโฉ
อืม
อันนี้เป็นโมเดลที่ทำสำเร็จได้ไหมสำเร็จได้แต่ควรเอาแบบอย่างไหมก็ก็พิจารณาดูกันเองแต่ถ้าคุณเป็นผู้บริหารกิจการอยู่แล้วคุณมีลูกน้องอย่างสุมาอี้เนี่ยแล้วคุณรู้เท่าทันสุมาอี้เนี่ยโอ้โหคุณป้องกันได้เลยแบบนี้รู้เลยว่าเราจะจัดการกับพนักงานแบบนี้อย่างไรนะ
ไม่คือ อืมแสดงว่าถ้าเกิดเราไม่ได้อ่านสามก๊กมาจบมาก่อนทั้งเล่มเนี่ยเรามาเลือกอ่านเฉพาะตัวบุคคลตัวละครวิเคราะห์เข้าไปอย่างนี้อย่างที่อาจารย์เป็น
ครับ
ได้ใช่ไหม
อย่างเงี้ยได้เลยครับเราไม่ต้องรู้ไม่ต้องรู้เรื่องสามก๊กทั้งหมดแต่ว่าเรารู้ตัวละครตั้งแต่สุมาอี้เกิดยันตายเราก็รู้ว่าวิธีคิดเขามีแบบไหนอย่างไรบ้าง
อืมอ่านเพื่อรู้ไว้แต่ไม่ต้องไปปฏิบัติตาม
อ่าน อ่านเพื่อรู้ไว้ทำตามได้ไหมได้แต่ผลตอบรับคุณยอมรับแบบสุมาอี้ได้ไหมสำเร็จแล้วไม่มีความสง่างามคุณยอมรับได้คุณก็ทำ
อืม
สำเร็จแล้วไม่มีคนยกย่องเชิดชู คุณยอมรับได้คุณก็ทำแต่สำเร็จได้สำเร็จแบบสุมาอี้ได้
อืม อ่านมืดแล้วก็ต้องมาอ่านสว่างใช่ไหมครับ
ใช่อ่านมืดแล้วก็อ่านสว่าง
อ่านแล้วเล่มนี้ยังไงครับเล่าให้ฟังนิดนึงครับ
เล่มนี้ก็เหมือนเหมือนเหมือนมีสัจธรรมธรรมมันสูงสุดอยู่ตรงกลางครับถ้าคุณอยากสำเร็จได้ด้วยทางสว่างมีคนยกย่องเชิดชูคุณก็เดินทางขงเบ้ง ไปถึงธรรมตัวเดียวกัน ถ้าคุณอยากสำเร็จได้อีกอีกทางนึง โดยการเดินผ่านด้านมืดเดินผ่านความแหลกเหลวล้มเหลวฟอนเฟะคุณก็เลือกทางสุมาอี้แต่ว่าไปเจอธรรมตัวเดียวกันไปเจอสัจธรรมตัวเดียวกันบรรลุธรรมได้เหมือนกัน
แล้วสุมาอี้ตอนท้ายโดนโดนลงโทษด้วยไหมด้วยด้วยความที่ตัวเองชั่ว
อะไรนะฮะ
ตอนตอนท้ายสุมาอี้โดนลงโทษด้วยไหมด้วยความที่ตัวเองชั่วหรืออะไร
ไม่ได้โดนลงโทษเลยฮะชีวิตเขาสุขสบายมากเลย
อ๋อไป อ๋อ
ชีวิตเขาสุขสบายมากแล้วเขาเสพสุขเขาโอ้โหเขาเขาตายบนความยิ่งใหญ่อะเขาไม่ได้สิ้นชีวิตด้วยความอนาถา
ได้ครับทีนี้ถ้าจะอ่านชุดของอาจารย์เนี่ย
ครับ
ลองแนะนำนิดนึงเริ่มจากเล่มไหนอะไรยังไงบนโต๊ะครับทีละเล่มเลยครับ
ถ้าเล่มชุดสมมุติสนทนานี่ก็เล่มที่หนึ่งนี่ครับ
ครับ ครับผม
ถามตรงขงเบ้ง อันนี้เป็นเล่มแรกในชุดนะครับเล่มที่สองก็คือเล่มนี้สัมภาษณ์โจโฉอันนี้ก็บุคลิกแตกต่างกันแล้วนะฮะ
ครับผม อ๋อ ครับผม
สัมภาษณ์โจโฉเสร็จแล้วตามด้วยเล่มนี้ โคชชิ่งซุนกวน
เออชุนกวนนะไม่ค่อยรู้จัก
อ่าโคชชิ่งซุนกวน ต่อมาด้วยไต่สวนเล่าปี่ ไต่สวนเล่าปี่แล้วก็เล่มสุดท้ายล่าสุดเล่มล่าสุดเลยครับที่เพิ่งเปิดตัวในงานหนังสือปีนี้ก็คือเปิดปัญญาสุมาอี้ครับ
แสดงว่าอาจารย์เป่งนี่ดึงตัวละครแต่ละตัวเอามาวิเคราะห์ลักษณะพิเศษของตัวละครแล้วเอาหาจุดประเด็นเพื่อมาใช้ในชีวิตจริง
ใช่ครับ
ในส่วนนี้
อ่านแล้วเนี่ยได้ทั้งเนื้อเรื่องวรรณกรรมได้ทั้งชีวประวัติของตัวละครนั้นแล้วก็ได้ทั้งแนวคิดได้กลวิธีกลยุทธ์ของตัวละครนั้นๆเอาไปปรับใช้ในชีวิตจริงได้เลยครับ
โอเคครับชุดนี้หาซื้อได้ที่ไหนครับยังไงฝาก
ชุดนี้นะครับถ้าในงานหนังสือสัปดาห์หนังสือแห่งชาตินี่ก็ที่บูธเคล็ดไทยนะครับ ไอ หนึ่งหก ครับบูธเคล็ดไทย ไอ หนึ่งหก เดินเข้ามาบูธเดียวครับบูธเดียวในงาน เดินเข้ามาหาเลือกซื้อได้เลยครับอาจารย์เป๋งเปิดปัญญาสุมาอี้
แต่ถ้าหลังงานหนังสือร้านจำนำทั่วไปมีใช่ไหม
อะไรนะฮะ
หลังงานหนังสือตามร้าน
หลังงานหนังสือก็จะมีลงตามร้านหนังสือชั้นนำทั่วไปครับ มีทุกร้านเลยฮะ
โอเค โอเคครับขอบคุณมากครับอาจารย์เป่งนะ
ครับครับ